เอามันมาปลดปล่อย เอาออกมาขี่บ้างนุ เช้าเช้าก็อากาศเย็น สายๆมาบ่ายๆมานี่แม่งโคตรร้อนเลย แบบร้อนสุดๆอ่ะ อ้าว ได้เกียร์หกแล้วเว้ย <laughs> ไฟแดงไฟแดงไปถึงไฟเขียวพอดี เพียง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่channel Daddy Nu ในวันนี้ก็ <laughs> เอาเงินออกไป ผมว่าจะเอาไป เช็คลมยางไปเติมลมยางดูไม่ได้ เติมนานแล้ว ไม่รู้มันลดหรือเปล่านะ ก็ ส่วนหนึ่งก็แค่อยากขี่ <laughs> หาเรื่องขี่ว่างั้นเถอะ ขี่มันหน่อยเถอะขี่มันหน่อยเถอะแหละ แต่เดี๋ยวนี้ผมว่ารถมันน้อยลงนะ มันช่วงที่เด็กๆเขา ปิดเทอมอะรถมันไม่เยอะ นี่ก็จะโมงครึ่งแล้วเวลาก็เหลือเยอะ แซกเลยพี่แซกเลย เสียบเลยเสียบเลยผมจะได้ตาม เอามันมาปลดปล่อย เอาออกมาขี่บ้างนุ ปั๊บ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 เปียก โอ้ เป็นร้านขายข้าวเลยเหรอตรงร้านตัดผมตรงนี้ คุณยาย มาลุง สอยากกินเลยผม แฟนผมทำอร่อยนะ โอ้แซงแซงแซงครับโดดึง โอ้โห เช้าเช้าก็อากาศเย็น สายๆมาบ่ายๆมานี่แม่งโคตรร้อนเลย แบบร้อนสุดๆอ่ะ39 40ก็ไม่รู้นะ ร้อนจริง อยู่แต่ในออฟฟิศผมอะขี้เกียจออกมาข้างนอกเลย อะไร ไปครับไป เอาขี่ เอาสนุก อ้าว ได้เกียร์หกแล้วเว้ย โอ้ โห เดี๋ยวนี้ขี่เอาสนุก โอ้ อ้ยยอ้ยย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ โอ้โห เขาจะทำอะไรวะเนี่ย โรยปูนขาวด้วย หยุดเชิญหยุดเชิญ เลี้ยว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  กับรถกับรถ โอ้ ปาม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  โอ้ กินข้าว <laughs> รวงข้าว ตัวผมอะ ก็ไป เหลืออีก20 นาที โอ้โห ฝนจะตกไหมวะ กลิ่นมันไอฝนเลย โอ้โห พี่เบิ่ม อ๋อยกตูดนิดนึง ปั๊บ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 แมว โอ้ เวลายังเหลือ รถก็ไม่เยอะ ไฟแดงไฟแดงไปถึงไฟเขียวพอดี เพียง ดูคันนี้จะเลี้ยวเหรอ ทำไมช้าจังน่าจะใช่ รถจอดไม่ใช่เลย พี่หลวดก็ทำหน้าที่ของเขา โอเคครับผม ถึงที่ทำงานผมแล้ว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วกดลูกกระดิ่งนะครับผมนะพีซขอร้อง <laughs> ไม่ค่อยได้ขี่ <laughs> มีเท่านี้แหละ ที่บ้านที่ทำงานที่บ้านที่ทำงานแหละ